ความรักด้วยความงดงามและ มนต์เสน่ห์มักจะนำมาซึ่งความรู้สึกที่สวยงาม และ เปี่ยมสุขอย่างไรก็ตามเมื่อความรักนั้น ไม่ได้รับการตอบสนองมันอาจนำไปสู่ หัวใจที่แตกสลาย ความหลงใหล และแม้แต่ การกระทำที่คาดไม่ถึงความรักข้างเดียวอาจเป็นประสบการณ์ที่ เจ็บปวดแต่บางครั้งมันก็สามารถกลายเป็นสิ่งที่ อันตรายและทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เกินคาดได้เมื่อคนคนหนึ่งไม่สามารถยอมรับ ความจริงได้ในวิดีโอวันนี้เราจะพาไปสำรวจคดี สุดสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในเมืองมุมไบ ประเทศอินเดียในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบห้า นี้คือ เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ความหลงใหลในรักที่ไม่ได้รับการตอบสนองได้กลายเป็น โศกนาฏกรรมอันเลวร้ายคดีนี้ไม่เพียงแค่สร้างความ ตกตะลึงให้กับสังคมแต่ยังเป็นคำเตือนอันร้ายแรง ถึง ความเสี่ยงของการไม่สามารถควบคุมอารมณ์ด้านลบได้ติดตามไปพร้อมกันเพื่อเรียนรู้เหตุการณ์ ที่นำไปสู่จุดจบอันน่าเศร้านี้นิฮาเหยื่อในคดีนี้เป็นหญิงสาวที่มีรูปลักษณ์ งดงามเกิดและเติบโตในครอบครัวชนชั้นกลางที่เมืองมุมไบตั้งแต่เด็กนิฮาเป็นคนที่มีความ ฉลาดขยันและเปี่ยมไปด้วย ความมุ่งมั่นเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวได้รับความรักและการดูแลจากพ่อแม่เป็นอย่างดีในช่วงมัธยมปลายนิฮามักจะได้อันดับต้นๆของห้องเรียนเสมอ และเป็นที่รักของเพื่อนๆเพราะนิสัยที่เปิดเผย และ เป็นมิตรของเธอนิฮามีความหลงใหลในด้านเทคโนโลยี และมุ่งมั่นที่จะทำงานในสายงานนี้หลังจากจบมัธยมศึกษาเธอก็สามารถสอบเข้า มหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งหนึ่งในมุมไบได้โดยเธอเลือกเรียนในสาขา เทคโนโลยีสารสนเทศในช่วงชีวิตมหาวิทยาลัยนิฮาไม่เพียงแค่เก่งด้านวิชาการแต่ยัง กระตือรือร้นเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตรต่างๆและสโมสรนักศึกษาอยู่เสมอ เธอเป็นที่รักของเพื่อนร่วมชั้นและอาจารย์ด้วยความ มีพลังและความกระตือรือร้นหลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย ด้วยผลการเรียนยอดเยี่ยมนิฮาก็ได้รับการว่าจ้างทันทีจากบริษัทซอฟต์แวร์ชั้นนำแห่งหนึ่งในมุมไบที่นั่นเธอยังคงแสดงให้เห็นถึง ความสามารถของตนเองและได้รับการยอมรับจากทั้งเพื่อนร่วมงานและ หัวหน้าเป็นอย่างมากนิฮาไม่เพียงแค่เก่งในหน้าที่การงานแต่ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ พร้อมช่วยเหลือคนอื่นเสมอนิฮาอาศัยอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์เล็กๆย่านชานเมืองของมุมไบ โดยทุ่มเทเวลาเกือบทั้งหมดให้กับงานและการพัฒนาสายอาชีพของตนแม้จะมีตารางงานที่ยุ่งเธอยังคง ติดต่อกับครอบครัวอย่างใกล้ชิดและมีกลุ่มเพื่อนสนิทที่เธอ ไว้วางใจ อาจุน ผู้ก่อเหตุในคดีนี้อาจุนเกิดและเติบโตในครอบครัวยากจนที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในรัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดียตั้งแต่เด็กอาจุนเป็นที่รู้จักในฐานะเด็กชายที่ เงียบขรึมไม่ค่อยสุงสิงกับใครและมักจะรักษาระยะห่างจากคนรอบข้างเสมอ ครอบครัวของอาจุนไม่ได้มีฐานะดีนักพ่อแม่ของเขาทำงานเป็น ชาวนาและพ่อค้าเล็กๆเพื่อหาเลี้ยงชีพด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ยากลำบากอาจุนจึงเคยชินกับการ พึ่งพาตนเองและได้รับความเอาใจใส่จากครอบครัวน้อยมากในช่วงมัธยมปลาย อาจุนไม่ใช่นักเรียนที่โดดเด่นนักแต่เขามีความหลงใหลอย่างมากในด้านเทคโนโลยี เขาใช้เวลาจำนวนมากในการเรียนรู้เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์หลังจากจบมัธยมศึกษาอาจุนก็ตัดสินใจออกจากบ้านเกิด และเดินทางไปยังเมืองมุมไบเพื่อแสวงหาโอกาสที่ดีกว่าในด้านการเรียนและการทำงาน เขาเข้าเรียนหลักสูตรระยะสั้นด้านการเขียนโปรแกรมและเทคโนโลยีสารสนเทศที่สถาบันเอกชนแห่งหนึ่ง หลังจากเรียนจบอาจุนก็ได้งานแรกที่บริษัทซอฟต์แวร์เล็กๆในมุมไบ แม้ว่าเขาจะไม่มีวุฒิการศึกษาระดับสูงแต่เขาก็สามารถพิสูจน์ คุณค่าของตนเองได้อย่างรวดเร็วและได้รับการจ้างงานจากบริษัทซอฟต์แวร์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งที่นั่นอาจุนเป็นที่รู้จักในฐานะพนักงานที่ ขยันมีความสามารถแต่มีนิสัยเก็บตัวมากและไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับ เพื่อนร่วมงานอาจุนอาศัยอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กย่านชานเมืองของมุมไบใกล้ที่ทำงาน เขามีเพื่อนน้อยและแทบจะไม่เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมใด ฮ่าฮ่า เขามักจะเขินอายในที่ทำงานและหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลุ่มอยู่เสมอ ชีวิตส่วนตัวของอาจุนก็โดดเดี่ยวเช่นกันเขาไม่มีความสัมพันธ์ทางความรัก และโดยมากมักจะจดจ่ออยู่กับงานและความสนใจส่วนตัว นิฮาและอาจุนพบกันครั้งแรกขณะที่ทั้งคู่ทำงานอยู่ที่บริษัทซอฟต์แวร์ชื่อดังแห่งหนึ่งใน เมืองมุมไบอาจุนเพิ่งเริ่มงานในตำแหน่งโปรแกรมเมอร์หน้าใหม่ส่วนนิฮาทำงานที่นั่นมาก่อนและมีชื่อเสียงในฐานะพนักงานที่ เก่งและเป็นมิตรความเฉลียวฉลาดความสวยงามและนิสัยร่าเริงของนิฮาดึงดูดความสนใจของอาจุนอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะเคยเป็นคนที่มักเก็บตัวจากทุกคนรอบข้างในที่ทำงาน อาจุนและนิฮามีโอกาสพบปะและพูดคุยกันบ่อยครั้งโดยเฉพาะเมื่อพวกเขาได้รับมอบหมายให้ทำงานร่วมกันในบางโปรเจกต์ นิฮาด้วยนิสัยที่เป็นกันเองไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือและพูดคุยกับอาจุน ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเธอพิเศษและแตกต่างจากคนอื่น ความเมตตาและความกระตือรือร้นของนิฮาทำให้อาจุนเริ่มมีความรู้สึกกับเธอ และค่อยๆพัฒนาไปเป็นความรักข้างเดียวที่ลึกซึ้ง อาจุนไม่สามารถห้ามตัวเองไม่ให้คิดถึงนิฮาได้ เขามักจะพยายามเข้าใกล้เธอในที่ทำงานหวังว่าจะมีโอกาสได้รู้จักและเข้าใจเธอมากขึ้น อย่างไรก็ตามความขี้อายและความเก้อเขินทำให้เขาไม่สามารถบอกความรู้สึกออกไปได้ แทนที่จะสารภาพเขาเลือกที่จะเฝ้าสังเกตและดูแลเธอจากระยะไกล ผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆเช่นช่วยเหลือเธอในงานหรือให้คำแนะนำเมื่อเธอต้องการ เมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกของอาจุนที่มีต่อนิฮาก็ยิ่งรุนแรงขึ้น เขากลายเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับเธอและหวังว่าสักวันหนึ่งนิฮาจะรับรู้ความรู้สึกของเขาและตอบกลับความรัก นั้น อย่างไรก็ตามอาจุนไม่รู้เลยว่านิฮามองเขาเป็นเพียง เพื่อนร่วมงานธรรมดาคนหนึ่งแม้จะรู้สึกได้ถึงความรู้สึกของอาจุน แต่นิฮาก็ยังคงปฏิบัติกับเขาเช่นเดิม อาจุนแม้จะรู้เช่นนั้นก็ไม่ยอมละทิ้งความหวัง หลังจากทนกับความรักข้างเดียวมาเป็นเวลานานเขาก็ตัดสินใจที่จะสารภาพความในใจกับเธอ ในหัวใจของอาจุนเขาเชื่อมาโดยตลอดว่า หากเขามีความจริงใจและความกล้าหาญที่จะเปิดเผยความรู้สึก นิฮาจะเข้าใจและยอมรับความรักของเขาได้ในที่สุด ในที่สุด เย็นวันหนึ่งหลังเลิกงาน อาจุนก็รวบรวมความกล้าชวนนีออกไปดื่มกาแฟและสารภาพความรู้สึกของเขาอย่างไรก็ตาม การปฏิเสธอย่างสุภาพแต่เด็ดขาดของนีทำให้อาจุนเสียศูนย์ทางจิตใจ และนำไปสู่การกระทำที่ไม่อาจย้อนคืนได้ในเวลาต่อมา หลังจากถูกนีปฏิเสธ อาจุนต้องเผชิญกับช่วงเวลาของความเศร้าและความเจ็บปวดลึกซึ้งอย่างไรก็ตาม เขาก็ยังไม่สามารถหยุดคิดถึงเธอได้ โดยเฉพาะเมื่อยังต้องทำงานร่วมกันทุกวันแต่ละวันที่เขาใช้เวลาอยู่กับเนีย เขากลับรู้สึกว่าการถูกปฏิเสธนั้นเป็นการดูถูกที่ยากจะทนรับ จากความรู้สึกผิดหวังในตอนแรก อาจุนค่อยๆเปลี่ยนไปสู่ความคิดด้านมืดและครอบงำ ต้องการจะครอบครองเนียด้วยวิธีของตัวเองในช่วงเวลานั้น เขาเริ่มมีพฤติกรรมที่หมกมุ่นผิดปกติเขาติดตามเนียอยู่ตลอดเวลา จดจำพฤติกรรมของเธอแทบทุกรายละเอียดเขารู้เวลาเข้าออกงานของเธอ รู้ว่าเธอกลับถึงบ้านเมื่อไหร่ และแม้แต่เวลาที่เธออยู่คนเดียวในบ้าน โดยอาศัยจังหวะที่เนียไม่ทันระวัง อาจุนแอบเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของเธอ โดยเฉพาะเมื่อเธอไม่อยู่บ้านหนึ่งในพฤติกรรมที่น่าหวาดกลัวที่สุดคือ เขาแอบขโมยชุดชั้นในของนีเขามักจะแอบเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ของยิม หรือที่พักของเธอนำสิ่งของส่วนตัวเหล่านี้กลับบ้านโดยไม่มีใครรู้ เมื่ออยู่ที่บ้าน อาจุนเก็บสิ่งของเหล่านั้นไว้เพื่อความพึงพอใจทางเพศ เขาจินตนาการว่าสิ่งของเหล่านั้นคือเนีย และใช้มันเพื่อช่วยตัวเอง จินตนาการว่าเขาได้เป็นเจ้าของเธอเขาเพ้อฝันอยู่เสมอว่าได้ควบคุมและครอบครองร่างกายของเนีย แม้จะรู้ดีว่าสิ่งที่ทำอยู่ผิดอย่างร้ายแรง พฤติกรรมเหล่านี้ลุกลามเกินกว่าการช่วยตัวเอง และกลายเป็นจินตนาการที่บิดเบี้ยวและอันตรายมากขึ้น เรื่อยๆอาจุนเริ่มเชื่อว่ามีเพียงการได้ครอบครองร่างกายของเนียจริงๆเท่านั้น ที่จะทำให้เขาพึงพอใจกับความหลงใหลอันบ้าคลั่งนี้ได้เขาเชื่อว่าการเป็นเจ้าของเธอคือทางเดียว ที่จะได้สัมผัสกับอำนาจและการควบคุมที่เขาไม่เคยได้รับจากความรักที่ไม่มีทางสมหวัง ความคิดที่ผิดเพี้ยนและพฤติกรรมที่เลวร้ายนี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผลักให้อาจุนเข้าสู่สภาวะไม่มั่นคงทางจิตใจและเตรียมพร้อมสำหรับอาชญากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นความหมกมุ่นนี้กินเวลาหลายเดือน และในแต่ละวัน ความบ้าคลั่งของเขาก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นความรู้สึกผิดและความละอายค่อยๆเลือนหายไป ถูกแทนที่ด้วยความเกลียดชังและความปรารถนาจะควบคุมทุกอย่างอย่างเด็ดขาด การกระทำอันป่วยไข้เหล่านี้สะท้อนถึงการเสื่อมถอยทางจิตใจของอาจุน และในขณะเดียวกันก็เป็นสัญญาณของอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามาหลังจากหลายเดือนที่ถูกหลอกหลอนโดยนีและความรักที่ไม่มีวันได้คืน อาจุนตัดสินใจที่จะเปลี่ยนความคิดมืดมนให้กลายเป็นความจริง เขาวางแผนอย่างลับๆที่จะครอบครองเนียให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม โดยเชื่อว่าการได้ครอบครองร่างกายของเธอคือหนทางเดียวที่จะเติมเต็มความปรารถนาอันป่วยไข้ของเขา อาจุนเริ่มสังเกตตารางชีวิตประจำวันของนีอย่างละเอียด ให้ความสนใจทั้งเรื่องงาน กิจกรรมหลังเลิกงาน และสถานที่ที่เธอไปเป็นประจำเพื่อเข้าใกล้เธอโดยไม่ให้เธอสงสัย เขาค่อยๆ สร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้นผ่านโปรเจกต์งานร่วมกันและบทสนทนาเล็กๆ เขาพยายามแสดงตัวว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรและน่าไว้วางใจ หลังจากสร้างความไว้วางใจในระดับหนึ่ง อาจุนก็วางแผนล่อลวงนีมาที่อพาร์ตเมนต์ของเขาเขาใช้โอกาสพิเศษ หลังจากที่พวกเขาทำโปรเจกต์สำคัญเสร็จเพื่อเชิญเธอมาที่บ้าน อาจุนบอกว่าเขาอยากจัดปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนร่วมงานใกล้ชิดไม่กี่คน เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริงเขาเชิญแค่นีอาคนเดียว และมั่นใจว่าจะมีแค่พวกเขาสองคนเท่านั้น เพื่อเตรียมการสำหรับแผนที่เขาจะลงมืออาจุนแอบหายานอนหลับมาอย่างลับๆ และวางแผนทุกอย่างอย่างละเอียด เขาจัดเตรียมอพาร์ตเมนต์จัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และน่าไว้ใจเพื่อให้นีอารู้สึกปลอดภัยและ มั่นใจ ในวันที่เลือกไว้อาจุนรอนีอามาที่บ้านของเขาพร้อมกับแผนในใจที่ชัดเจน เมื่อนีอามาถึงเธอรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย และสงสัยว่าทำไมไม่มีใครอื่นอยู่ในบ้านเลย เธอถามอาจุนถึงเพื่อนร่วมงานคนอื่น ตามคำเชิญที่เขาบอกไว้ตอนแรก อาจุนตอบด้วยสีหน้าสงบว่าคนอื่น ยังไม่มาและเชิญเธอเข้าไปข้างในพร้อมกับย้ำว่าอีกไม่นานพวกเขาจะมา เมื่อนีอาเดินเข้าไปอาจุนเชิญเธอนั่งลง และเริ่มพูดคุยอย่างสบายๆ เขานำแก้วน้ำที่เตรียมไว้ล่วงหน้าออกมา โดยแอบใส่ยานอนหลับลงไปอย่างแนบเนียน ด้วยท่าทางที่เป็นมิตรและคำพูดที่ดูปกติไม่มีวี่แววของเจตนาอันตราย นีอาไม่ได้ระแวงอะไรเลยเธอรับแก้วน้ำมาดื่ม ภายในไม่กี่นาทียาเริ่มออกฤทธิ์นีอารู้สึกเวียนหัว และหมดสติไปทีละน้อย เมื่อเธออ่อนแรงและไม่สามารถขัดขืนได้อีกอาจุนก็ลงมือทันที เขามัดเธอด้วยเชือกอย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้หนีได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เธอร้องขอความช่วยเหลืออาจุนใช้เทปกาวปิดปากเธอไว้แน่นหนา ทำให้นีอาไม่สามารถต่อต้านได้อีก หลังจากมัดและปิดปากเธอแล้ว อาจุนก็อุ้มนีอาที่หมดสติขึ้นรถ เขาขับรถออกนอกเมืองไปยังสถานที่ห่างไกลที่วางแผนไว้ ที่นั่นคือบ้านร้างในที่เปลี่ยวห่างไกลจากชุมชนที่เขาเชื่อว่าไม่มีใครพบเห็นหรือได้ยินอะไร เมื่อมาถึงอาจุนอุ้มนีอาเข้าไปในบ้านร้าง ที่นั่นเขาล็อกเธอไว้ในห้องมัดเธอกับเตียงและยังคงใช้เทปปิดปากเธอไว้ไม่ให้ส่งเสียงร้องหรือขอความช่วยเหลือ เมื่อนีอาเริ่มรู้สึกตัวเธอก็ตระหนักถึงสถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่เธอกำลังเผชิญ ในความรู้สึกตกใจและหวาดกลัวเธอพยายามดิ้นรนหนีแต่ทุกความพยายามก็ไร้ผล อาจุนซึ่งขับเคลื่อนด้วยความหมกมุ่นและความคิดวิปริตไม่ได้ปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขาอีกต่อไป เขากระทำการล่วงละเมิดและข่มขืนเธอตามที่เขาเคยจินตนาการไว้โดยไม่สนใจความรู้สึกหรือความเจ็บปวดของเธอเลย หลังจากก่อเหตุเลวร้ายอาจุนก็แกะเทปปิดปากนีอาออกเพื่อให้เธอสามารถพูดได้ ในช่วงเวลานั้นเขากลับดูเหมือนเป็นคนละคนสีหน้าของเขาแสดงถึงความเสียใจและเจ็บปวด อาจุนพูดออกมาว่าเขาเสียใจเขาทำทุกอย่างนี้ลงไปเพราะว่าเขารักเธอมาก เขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองอย่างไรและปล่อยให้มันกลายเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจเหล่านี้ นีอาซึ่งอยู่ในสภาพสิ้นหวังพยายามร้องขอชีวิตจากอาจุน เธอพูดทั้งที่เสียงขาดห้วงน้ำตาไหลอาบแก้มและอ้อนวอนให้เขาปล่อยเธอไป เธอสาบานว่าหากเขาปล่อยเธอเธอจะไม่แจ้งตำรวจและยังจะนับว่าเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งต่อไป นีวิงวอนหวังว่าคำสัญญาเหล่านี้จะช่วยปลอบโยนอาจินและช่วยให้เธอหลุดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายนี้อย่างไรก็ตามอาจินไม่เชื่อคำสัญญาของนีเขากลัวว่าหากปล่อยเธอไปเธอจะแจ้งความทันทีและเขาจะต้องเผชิญกับผลทางกฎหมายความหวาดกลัวและไม่ไว้วางใจในคำพูดของนีทำให้อาจินตัดสินใจไม่ปล่อยเธอเขาเดินจากไปทิ้งให้นีอยู่ลำพังในห้องที่หนาวเย็นและรกร้างหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความกลัวและความสิ้นหวัง อาจินกลับมาพร้อมอาหารและน้ำให้นีอาแสดงออกถึงความห่วงใยป่วยผิดอย่างน่าประหลาดทุกครั้งที่เขามาเขาจะนำสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานมาให้เธอมีชีวิตรอดแต่ในขณะเดียวกันเขายังคงกระทำชำเราต่อเนื่องหลายวันอาจินล่วงละเมิดทางเพศนีอาซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เธออยู่ในสภาพที่บอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจนีอากลายเป็นเหยื่อผู้ไร้ทางสู้อยู่ในมือของอดีตเพื่อนร่วมงานแต่ละวันที่ผ่านไปเต็มไปด้วยความหลงใหลอย่างไม่อาจอธิบายและความเจ็บปวดสุดทน ความทรมานและความสิ้นหวังของนีอาในที่สุดก็แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธในช่วงที่เธออ่อนแอเธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปและตะโกนด่าอาจินว่าเป็นคนเลวคำพูดเหล่านี้ทำให้อาจินโกรธจัดและรู้สึกถูกดูหมิ่นเขาไม่อาจยอมรับความจริงที่ว่านีอาซึ่งเขาเคยรักอย่างสุดหัวใจตอนนี้กลับรู้สึกเพียงรังเกียจและเกลียดชังเขาอย่างถึงที่สุด ในช่วงขณะของความเดือดดาลและโมโหสุดขีดอาจินสูญเสียสติทั้งหมดด้วยการกระทำที่โหดร้ายและไร้มนุษยธรรมเขาสังหารนีอาอย่างทารุณชีวิตของนีอาถูกช่วงชิงไปท่ามกลางความเจ็บปวดและความสยดสยองจบสิ้นช่วงเวลาแห่งการถูกกักขังและการทารุณกรรมอันยาวนาน อาจินในความบ้าคลั่งเริ่มตระหนักว่าเขาได้ข้ามขีดจำกัดทุกอย่างไปแล้วและไม่มีทางหวนกลับหลังจากก่อเหตุอันโหดเหี้ยมและฆ่านีอาอาจินยืนอยู่ในห้องอันเย็นเยียบเผชิญหน้ากับศพของเธอตระหนักว่าการกระทำของเขาไม่อาจย้อนคืนได้อาจินเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและวิตกถึงผลที่จะตามมา ด้วยความสิ้นหวังอาจินตัดสินใจจะกำจัดศพของนีอาเพื่อปกปิดอาชญากรรมเขารู้ดีว่า เขาต้องรีบดำเนินการเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับได้เขาตัดสินใจจะนำศพของนีอาไปทิ้งในสถานที่ห่างไกล ซึ่งแทบไม่มีผู้คนและไม่มีใครพบเห็นได้โดยง่าย หลังจากไตร่ตรองอย่างรอบคอบอาจินเลือกพื้นที่ป่าอันห่างไกลชานเมืองมุมไบ ซึ่งห่างจากแหล่งชุมชน และเป็นที่รู้จักน้อยมากอาจิน เริ่มทำความสะอาดที่เกิดเหตุเช็ดลบร่องรอยใดๆ ที่อาจหลงเหลืออยู่ในบ้านร้างนั้น เขาห่อศพนีอาด้วยผ้าผืนใหญ่ และมัดให้แน่นหนาด้วยเชือกเพื่อไม่ให้ถูกพบเจอ อาจินรอจนกระทั่งดึกสงัดเมื่อไม่มีผู้คนบนถนนแล้ว ค่อยๆขนศพนีอาใส่รถยนต์เขาขับไปยังพื้นที่ป่าที่กำหนดไว้พยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีกล้องวงจรปิด หรือผู้คนเดินผ่านเมื่อถึงป่าอาจินแบกร่างของนีอาเข้าไปลึกข้างในเขาเลือกบริเวณที่รกและเข้าถึงได้ยากเพื่อซ่อนศพที่นั่นอาจินพยายามอำพรางศพด้วยใบไม้ และก้อนหินรอบๆเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกค้นพบง่าย หลังจากแน่ใจว่าศพถูกซ่อนไว้อย่างดีอาจินรีบออกจากที่เกิดเหตุกลับไปขึ้นรถแล้วขับกลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้านอาจินพยายามรักษาความสงบแม้ว่าภายในจะเต็มไปด้วยความกังวล และความตื่นตระหนกเขารู้ดีว่า ต้องแสดงท่าทีปกติเพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัย เมื่อถึงบ้านอาจินอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและพยายามลบทุกหลักฐานที่อาจเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้ ในวันต่อมาจินยังคงไปทำงาน และใช้ชีวิตตามปกติพยายามไม่แสดงอาการใดๆว่าเคยเกิดเรื่องขึ้น เขาแสดงออกว่าสงบ และรักษาท่าทีสุขุมราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อย่างไรก็ตามภายในใจของอาจินกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล และถูกหลอกหลอน ด้วยอาชญากรรมที่เขาได้ก่อขึ้น การหายตัวไปของนีกลายเป็นเหตุการณ์ ที่ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วนี้ไม่มาทำงานติดต่อกันหลายวัน โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าทำให้เพื่อนร่วมงานและเพื่อนๆของเธอรู้สึกเป็นห่วงอย่างมาก พวกเขาพยายามติดต่อเธอทางโทรศัพท์และโซเชียลมีเดียแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับครอบครัวของนีที่อาศัยอยู่ในอีกเมืองหนึ่ง ก็ไม่ได้รับการติดต่อจากเธอเช่นกันหลังจากไม่สามารถติดต่อได้หลายวันความวิตกกังวล ก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อตระหนักถึงความผิดปกติ ครอบครัวและเพื่อนๆของเธอจึงตัดสินใจแจ้งความคนหายกับตำรวจ เมื่อได้รับรายงานตำรวจมุมไบได้เริ่มดำเนินการสอบสวน ทันทีพวกเขาเริ่มจากการตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของนีรวมถึงที่พัก ที่ทำงานและความสัมพันธ์ส่วนตัวตำรวจ ยังได้ไปที่อพาร์ตเมนต์ของนีเพื่อตรวจสอบร่องรอยการปรากฏตัวล่าสุดของเธอแต่ก็ไม่พบเบาะแสที่ชัดเจน ตำรวจเรียกเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิทและคนรู้จักของนีเข้ามาสอบสวน พวกเขารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับบุคคล ที่นีติดต่อบ่อยรวมถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในช่วงหลังอาจิน ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด ในการทำงานกับนีก็ถูกเรียกมาสอบสวนเช่นกัน ระหว่างการสอบสวนอาจินมีท่าทีนิ่งสงบ และให้ความร่วมมือแต่ตำรวจไม่อาจมองข้ามเบาะแสต่างๆได้ โดยเฉพาะพฤติกรรมล่าสุดของเขาเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆของนีกล่าวว่าอาจินแอบชอบเธอเป็นพิเศษ และเขาอยู่ที่ทำงานในช่วงเวลาเดียวกับที่เธอหายตัวไปรายละเอียดเหล่านี้ทำให้ตำรวจเกิดความสงสัย และตัดสินใจสอบสวนอาจินเพิ่มเติม ตำรวจเริ่มติดตามความเคลื่อนไหวของอาจิน ตรวจสอบตารางเวลาและกิจกรรมของเขาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาพวกเขายังตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบบ้านของนี สถานที่ทำงานและเส้นทางที่เธอใช้บ่อยแม้ว่าจะไม่พบหลักฐานชัดเจน จากกล้องแต่การปรากฏตัวของอาจินในบริเวณนั้นก็ไม่อาจละเลย ได้ ระหว่างการสอบสวน ตำรวจยังได้ตรวจสอบร้านค้าและพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณใกล้เคียง เพื่อค้นหาธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการซื้อของ เช่นเชือก เทป หรือสิ่งของอื่นนอนๆที่อาจินอาจใช้พวกเขาพบหลักฐานว่าอาจินได้ซื้อสิ่งของเหล่านี้ใกล้กับช่วงเวลาที่นีหายตัวไป ซึ่งทำให้ความสงสัยต่อเขายิ่งเพิ่มมากขึ้น เมื่อการสอบสวนดำเนินไป ตำรวจค่อยๆรวบรวมเบาะแสสำคัญได้มากขึ้น การหายตัวไปของนีไม่ใช่คดีธรรมดาแต่มันแฝงไปด้วยความซับซ้อนและสิ่งที่น่าหวาดหวั่นความสนใจของตำรวจจึงมุ่งไปที่อาจินอย่างจริงจัง ในขณะที่พวกเขามุ่งมั่นค้นหาความจริงเบื้องหลังการกระทำของเขาเพื่อไขคดีนี้ และนำความยุติธรรมมาสู่ตัวนี ตำรวจเรียกอาจินมาสอบสวน หลังจากระบุว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก พวกเขาแสดงหลักฐาน ซึ่งรวมถึงใบเสร็จรับเงินสำหรับการซื้อของเช่นเชือกและเทป พร้อมกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นว่าอาจินอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวข้องในช่วงเวลาสำคัญ เมื่อเผชิญกับหลักฐานที่โต้แย้งไม่ได้ อาจินก็เริ่มเสียความสงบเขารู้สึกกดดันและสำนึกผิด ในที่สุดเขาจึงสารภาพความจริงทั้งหมดอาจินยอมรับว่าเขาล่อลวงนีให้มาที่บ้าน จากนั้นก็วางยาในเครื่องดื่มของเธอ มัดเธอไว้ และพาเธอไปที่บ้านร้างที่นั่นเขาได้ล่วงละเมิดทางเพศนีและสุดท้ายก็ฆ่าเธอด้วยความโกรธอย่างรุนแรง หลังจากที่อาจินสารภาพทุกอย่าง ตำรวจจึงขอให้เขาพาไปยังสถานที่ที่เขานำศพของนีไปซ่อนอาจินให้ความร่วมมือ และพาทีมสอบสวนไปยังป่าห่างไกลชานเมืองมุมไบ ซึ่งเขาได้นำศพไปทิ้งที่เกิดเหตุ ตำรวจพบร่างของนีซ่อนอยู่ใต้กองใบไม้ และก้อนหิน พวกเขารีบเก็บหลักฐานอย่างละเอียด และส่งร่างของเธอไปทำการชันสูตรทางนิติเวชเพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต เมื่อมีทั้งหลักฐานเพียงพอและคำรับสารภาพของอาจิน คดีนี้ก็ถูกนำขึ้นสู่การพิจารณาในชั้นศาลระหว่างการพิจารณาคดีอาจินถูกตั้งข้อหาลักพาตัว ข่มขืน และฆาตกรรมพยานหลักฐาน รวมถึงคำให้การของพยาน หลักฐานทางกายภาพจากที่เกิดเหตุ และเอกสารประกอบอื่นๆ ได้ถูกนำเสนออย่างชัดเจน อาจินรับสารภาพผิดและแสดงความสำนึกผิด แต่สิ่งนั้นไม่ได้ลดทอนความร้ายแรงของอาชญากรรมที่เขาได้ก่อขึ้นศาลจึงมีคำตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ลดโทษหรือทัณฑ์บนสะท้อนถึงความโหดร้ายและรุนแรงของคดีนี้ คำตัดสินนี้ไม่เพียงแต่สร้างความยุติธรรมให้กับนีและครอบครัวของเธอ แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์ของพฤติกรรมรุนแรงและผิดมนุษย์คดีนี้ปิดลงพร้อมกับความเจ็บปวดและการสูญเสียที่เหลืออยู่กับคนที่รักของนีและเป็นคำเตือนต่อสังคมเกี่ยวกับอันตรายของความหมกมุ่นและพฤติกรรมเบี่ยงเบน คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราพร้อมทั้งเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอที่น่าสนใจในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมเรื่องราวทั้งหมดของคดีในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ลาก่อน